โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม PIE EXZENFIRE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม I The Horror Game นะครับ วันนี้ผมก็จะเล่นกับไอชาลีนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไอชาลีผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ปลดล็อกนานแล้วเนาะไอชาลี โอเคครับ เดี๋ยว ซื้อนี่ เอ้ยไม่ใช่ เก็บตาก่อน เก็บตาก่อนนะครับ ผมเสียวอ่ะ ไอชาลีเนี่ย ผมเสียวที่ลูกมันอ่ะ มันจะชอบวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ เนี่ย ลูกมัน เข้าไป โอ้โหเอ้ยนั่นไง มันมาแล้ว มันอยู่ชั้น ชั้น เมื่อกี้มันวาร์ปออกมา นั่นไงผมว่าแล้วมันวาร์ปออกมา ชาลีไปไหน เห็นละ อย่าวาร์ปออกมานะ โคตรเกลียดเลยแม่ง เวลาแม่ง เสาร์อาทิตย์ผมก็จะลงเป็น Minecraft นะ ใครอยากให้ผมเล่นแกนนี่ครับ คอมเมนต์มานะ แต่แกนนี่ผมเอาเวอร์ชันเก่าดีกว่า เวอร์ชันใหม่นี่เล่นยาก ไปขึ้นชั้นบน ผมเสียวอ่ะ ตรงนี้มันมีรูป ไอจุดที่มีรูปเนี่ยผมเสียวจริง โอ้ อื้อหือ โผล่มาชั้นสองแล้วตอนนี้ เออไง ดีนะที่ผมเข้าทันมัน โอ้โห ทุกคนดู มัน มันโผล่มาชั้นสอง เงียบแล้วนะ ไป เสียงมันเงียบแล้ว มันว้าไปตรงไหนสักที่นึงอะ ไอชาลีนี่ผมก็ไม่แน่ใจผมต้องอันนี้นะ โอเคไป ผมเสียวไอ้ตรงนี้ เฮ้ย ตรงไหน โผล่มาชั้นสองแล้วตอนนี้ ผมไม่รู้มันอยู่ไหน โอ้ นี่แหละความยากของไอชาลีนะครับ <laughs> อือหือโผล่ไปด้านล่างแล้ว ไอ้ปัญหาสองรุมหนึ่งนี่ผมไม่น่าผ่านนะ มึงอย่าโผล่มานะ ไม่มี ผมเสียวอะตรงเนี้ย มีรูปมันอยู่ มีรูปมันอยู่อ่ะเอ้ย มันอยู่ตรงไหน อือหือ ใกล้กูด้วยเนี่ย อือหือ ใกล้ผมด้วยอ่ะ อืมไปชั้นล่างนะดีแล้วมึง มึงอย่ามาหากูนะ เข้าไป เหลืออีกสองถุง หืม ทำไมลงมาชั้นเนี้ย มันอยู่ชั้นล่าง อืมขึ้นไปชั้นบนนะ อืมมึงยังสั่นอยู่ อะไรของมึงเนี่ย เอ้า เอาไงอะ อายผมหมดแล้ว มันวาร์ปตรงไหนทุกคนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่ามันวาร์ปไปชั้นสองนี่แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเพิ่มอายแป๊บนึง โอเค กลับมาอีกครั้ง มันมาใช่ไหม มึงมา มึงมาใช่ไหม มึงอย่าวาร์ปไปดิ กูเสียวนะมึง มันอยู่ไหม มันอยู่ด้านบนนะตอนนี้ อุ้ย ไอ้เชี่ย อือหือ ไอ้ชาลีแม่ง โอ้โห เกือบออกไม่ทัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับมันเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากคลิปนี้ บ๊ายบาย